หอ
ฮัลโหลเก๋แกอยู่ไหนเนี่ยงานจะเริ่มแล้ว
ว้ายสายแล้ว พี่บินจอบ
ส่งไหนครับ
งานมนุษย์โชว์ครับพี่
ขึ้นรถเลย
ไปแล้วครับพี่ แล้วแล้วไหนพี่ว้ายรีบอาบน้ำ ว้ายหน้าก็ยังไม่ได้แต่ง
เก๋นะเก๋ถึงหรือยังเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลเก๋แกถึงไหนแล้วเนี่ย
เออกำลังไปรอแป๊บ
งานจะเริ่มแล้ว
พี่เร็วหน่อย
ก่อนเลยนะน้อง
ว่าจะถึงกินข้าวก่อนดีกว่า
หมาอย่างวะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลเก๋งานจะเริ่มแล้วเนี่ย
เออจะถึงแล้วเนี่ยพี่เร็วกว่านี้อีก
เดี๋ยวพี่พาไปทางลัดก่อนเลยนะน้อง
พี่มาหนูไปทางไหนเนี่ย
ทางลัดไอ้น้อง
ใช่หรือเปล่า
ใช่พี่วิ่งประจำเส้นนี้
ทางพี่นี่ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย
อืมถึงทันเวลาแน่นอน
รีบไปเลยพี่
ไม่ต้องกลัว
ไป
โอ้โหช้าตลอดรอเป็นพักกันเนี่ยยังไม่มาทีเลย
รีบไปพี่รีบเลยไป ไวพี่ใกล้ถึงหรือยังติดเองพี่ไปไว
ถึงแล้วน้อง
พี่ใช้โช้คอะไรของพี่เนี่ยกระโดดกระเด้งกระโดนไปหมดกลับไปเปลี่ยนโช้คใหม่เลยนะ
จะให้เปลี่ยนเป็นโช้คอะไรอ่ะ
ต้องตัวนี้เลยโช้ค Profender รุ่น Maxseries ตัวนี้หนึบนุ่มนั่งสบายโช้คคนไทยแบรนด์คนไทยทำเองต้อง Profender แป๊บนะพี่เพื่อนโทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลเก๋แกถึงยังเนี่ย
ถึงหน้าบูธแล้วเนี่ยแกอยู่ไหน
ไปทำไมหน้าบูธงานมีพรุ่งนี้วันนี้งานวิ่งควายไปผิดงานแล้วเก๋